เกี่ยวไปเพื่อไว้ละ ที่ไปจำกัดพอดีบ่ได้ ต้องเพื่อ ย่ำรุดมากอะยากเสียเงินเสียทอง สร้างรุดกินนั่นกินนี่เขาคนว่าเสียเงินอีกเงินยังบ่มี
สาเหตุที่ต้องเฮาต้องเกี่ยวหญ้า
เตรียมไว้หลายๆเลย
เตรียมไว้หลายๆ ตาว่าคันบ่เตรียมหญ้าให้มันกินตื่นขึ้นมานี่มันก็สิเล่นโซ
มันอยากออกหากินเลย
หิว
มันหิว
อยากออกหากินกะเล่นโซเล่นไปเล่นมากกะลุด ไปกินของข้าเจ้าก็ได้เสียเงินเสียทอง ตาก็เลยยิโยนหญ้าหลายๆยามมื้อแลง เพื่อว่าเพิ่นสิกิน สัวสิม่อมคำ โอ้ยสัวสิสอดแจ้ง สัวเฮาสิได้มาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่ง แต่ว่าสร้างเพิ่นก็นอนหน่อย นอนบ่หลายได้สร้างนี่นอนสองเที่ยอยู่แต่ว่าเที่ยละ ชั่วโมงสองชั่วโมง
บางตัวก็นอนเที่ยเดียว
บางโตก็นอนเที่ยเดียวตาว่า บางโตก็นอนหลายเที่ยสองเที่ยบางโตก็นอนสอดแจ้งก็มี ไอ้นอนนั่นเลาะสิแจ้ง
บางตัวนอนลืมก็มี
นอนลืมแจ้งโคโลก็มี
หกโมงบ่ทันตื่นก็มี คนนอนลืม เพิ่นกินเพิ่นแล้วก็ นอนลืม คือคนนี่ละนอนหลับยามมื้อเช้า ตื่นสวย
ละป่าหญ้างามๆของเฮาเพื่อว่าสิเกี่ยว ให้เพิ่นกินยาม
บ่ให้อึดให้อยากดอก เพื่อไว้ตลอด
กองหญ้าของคุณตา สิเกี่ยวไว้ หลายๆรถเข็นเล่า อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะใกล้ๆกันกับสร้างนี่ล่ะป่าหญ้าแต่ว่าขี้ข้านเบรกเอารถเข็นเข้ามา ตักใส่แล้วก็ลากออกไป ไว้เพิ่นกินกลางคืน ตาเตรียมหญ้าไว้ให้ ยายเตี้ยยามมื้อแลง หญ้าเพื่อที่สิกินยามมื้อแลง ยามกลางคืน เพื่อสิฮอด ค่ำ ต้องใส่หญ้าหลายแน่
มื้อนี้บักนัดบ่หลายเหลือน้อยๆ
มื้อนี้ต้นสับปะรดน้อย ตาว่าก็เลยต้องเกี่ยวหญ้าหลาย เกี่ยวใส่รถแล้วก็ลากออกไป ระยะลากออกไปกับบ่บ่ไกล เพราะว่าอยู่ในสวน ก็ลากออกไปจักหน่อยก็สิฮอดยายเตี้ย กิจวัตรประจำวันยามมื้อแลง ค่ำๆ ก่อนที่สิกลับบ้าน ก็สิต้องเตรียมหญ้าไว้ให้เพิ่นกินกลางคืนนำ ยามเพิ่นนอนตื่นขึ้นเพิ่นก็สิได้กินหญ้า ฮอดแล้ว ฮอดยายเตี้ยแล้ว
โอ้ ก็จะล่ำหาย
หลังจากที่ลากหญ้าออกมาจากป่าหอดแล้ว ตาก็สิมากวาดขยะหมองนี้ ขยะที่เพิ่นกินยามกลางเว็น กวาดออก เพื่อสิโยนหญ้าใหม่ เตรียมไว้ให้เพิ่นกิน กวาดขยะออกแล้วก็สิเอายายเตี้ยกินน้ำ ตอนแลง โยนหญ้าไว้เรียบร้อยแล้วตากับยายก็สิกลับบ้าน กะยามมื้อเช้าก็จั่งสิออกมาใหม่ ถ้าโยนหญ้าไว้หลายแล้วเพิ่นก็บ่ดื้อเพราะว่าเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นก็สิมีหญ้ากิน จ้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ซอยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ให้เพื่อเป็นกำลังใจ คนเฒ่าเลี้ยงช้างนี่เด้อจ้าช่อง วิถีควาญชราค่ะ สวัสดีค่ะ